ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ผู้ชนะครับ จ้าวเสือใหญ่ ส.เดชะพันธ์ครับทำเข่าลอย ชนะน็อกโดมพรัญชัยได้แบบสวยสดงดงาม ถือว่าเป็นเหยื่อรายที่ 6 แล้วครับของจ้าวเสือใหญ่ที่โดนเข่าลอยน็อกนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยครับ
บอกเรือมันก็มาเร็วเรือมันก็มาเร็ว เรือก็เต็มเขา กลามเลย ก็เรือมันก็มาแล้วไม้ก็แต่งเขาเร็ว
เป็นไงบ้างโดมโดนแล้วเข่าลอยเหรอ จังหวะไม่ทันระวังครับนี่ครับ อ่ะคุยกับโกนะหน่อยครับสวัสดีครับโกนะครับ
อ๋อสวัสดีครับ
ครับ วันนี้ก็ถือว่าพลาด เร็วไปนิดนึง
เร็วไปนิดนึง
ครับ เรารู้อยู่แล้วไหมว่าเขามีเข่าลอย
ก็เขาอาวุธเขาก็ดีครบเครื่องอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แต่เมื่อกี้เราก็บอกว่า จะเข้าให้ติดตัวให้เร็วนิดนึง แต่ว่า
นี่
เขาดีมากเลยว่ะ
จอมเข่าลอยครับ
สุดยอดสุดยอด สุดยอด
ไม่เป็นไรนะพี่ เก่งครับพี่
ไอ้ปิ้น ขอโทษหน่อยขอหันหน้าหน่อยไหม
ก็เป็นจังหวะที่มวยเราพลาดพอดี
แต่เมื่อเรา ถอยดีดออกมาจริงๆแล้วก็บอกว่าให้เขา ขยับเข้าเร็วหน่อยนะครับอย่าให้เขาได้ออกอาวุธทันแต่พอดีของเราจังหวะหลวมไปนิดนึง ก็เลยโดนพอดี
ครับผม
แต่จริงๆแล้วก็มีสัญญาณเตือนมาครั้งหนึ่งแล้วเขาก็โยนเข่าลอยมาที
ครับ สุดท้าย
ก็พยายามแก้ด้วยการให้เขาเข้าไปเร็วหน่อยแต่ของเราเหมือนยังช้าอยู่อาจจะเครื่องยังไม่ทันร้อนปกติวันโดมเราก็จะให้เร่ง3 4 5อยู่แล้วครับ ก็ วันนี้ก็พลาดไป
ครับผม
ขอโทษแฟนมวยด้วย
ครับผมมาสู้กันใหม่นะครับโกครับ
สู้กันใหม่ครับ
นี่ครับ เอาละครับจอมเข่าลอยครับ โอ้ นี่เข่าลอยชนะน็อกไปกี่คนแล้วปิ้น
5-6 คนแล้ว
5-6 คนแล้ว
ครับผม
โอ้เหยื่อเข่าลอยคนนี้เยอะมากเลย
ครับ
นะครับเราก็เกิดจากการฝึกฝน
ครับผมไฟนี้ผมตั้งใจมากเลยพี่ผม ตั้งใจซ้อมตั้งใจฝึกมากเลยพี่ไฟนี้ครับเป็นพิเศษเลยไฟนี้
นี่ชนะมากี่ไฟแล้วครับ
ไฟนี้ตกไฟที่5ไฟที่6แล้วครับ
อ๋อชนะมา5-6ไฟติดแล้ว
ครับผม
กำลังมั่นใจเลย
ครับผม
นะครับผม คือถ้าไม่ติดโควิดนะค่าตัวน่าจะขึ้นไปเยอะกว่านี้ตอนนี้เท่าไหร่
ตอนนี้ประมาณ 30,000 ครับ
30,000
ครับ
โอ้เสียดายนะมาติดโควิดพอดีนะ
ใช่ครับมันพอจะขึ้นจะขึ้นก็ หยุดพอจะขึ้นจะขึ้นก็หยุด มันก็เลยไม่ต่อเนื่อง
ครับผม ต่อไปเนี่ยอยากเจอใครบ้าง มีในใจไหม
ก็พูดก็มันไม่รู้ครับผม
ใครก็ได้
มีหน้าที่ซ้อมครับ ประมาณ26 27ครับ
วันนี้28ก็ใหญ่
28ใหญ่ครับไฟนี้ครับ
โอ้นี่ถ้าไม่ได้น็อกก็อาจจะเหนื่อยเหมือนกัน
ใช่เหนื่อยครับถ้าไม่ได้น็อกก็เหนื่อยแน่ครับพี่เขามาแข็งแรงมาก
ครับผม
ครับ
นี่ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จครับสารวัตรเชษฐ์ครับ โอ้พี่เชษฐ์ มันต้องบอกเป็นอะไรที่ Amazing มากเลยอ่ะ
โอ้ครับ
จ้าวเสือใหญ่คือกระโดดเข่าลอยน็อกคู่ต่อสู้ได้ประมาณ 5-6 คนแล้ว
ครับ
คือมันไม่ได้เกิดจากความฟลุกใช่ไหม
ครับผม
เขาซ้อมมา
ครับ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
รู้สึกไงกับลูกศิษย์เราบ้างพี่
ก็ดีใจฮะ มาถึงระดับนี้ก็พัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับเพราะ อายุยังน้อย
ครับ
คิดว่า ก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆครับ
แล้วก็พัฒนาต่อไป
ใช่ครับ
พี่เชษฐ์ฝากค่ายมวยส.เดชะพันธ์หน่อยครับ
ฝากด้วยครับอาทิตย์หน้าก็มีแหลมสิงห์นะครับต่อยช่อง7คู่แรกก็ซ้อมดีครับมั่นใจน่าจะแก้มือได้นะครับแล้วก็ฝากค่ายมวยส.เดชะพันธ์ครับเต็มที่ทุกไฟต์แน่นอนครับ
ครับผม จ้าวเสือใหญ่บอกอะไร FC นิดนึง
ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องแฟนมวยทุกคนแล้วก็ ต้องขอขอบคุณ ก็สารวัตรเชษฐ์แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในค่ายครับที่ ช่วยกันตั้งใจซ้อมช่วยกันว่าช่วยกันดุกันให้ตั้งใจซ้อมครับ
ครับผม
ก็ ทำให้ผมได้มีความสำเร็จในวันนี้ไปอีกไฟต์หนึ่งครับ
ครับผม
ก็ ผมจะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆครับ
ครับผมเอาแล้วครับ จ้าวเสือใหญ่จอมเข่าลอยครับของจริงครับวันนี้ครับ